แฟนอยู่ห่างไกลและรู้สึกรักน้อยลง ให้คุณทำแบบนี้ค่ะ ข้อ 1 ค่ะ ให้สื่อสารหากันอย่างสม่ำเสมอ อาจจะแชทโทรคุยค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ให้วางแผนเยี่ยมเยียนกันบ้างนะคะ เจอกันบ่อยครั้งขึ้น เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ แบ่งปันเรื่องราวในชีวิตประจำวันค่ะ อาจจะเป็นข้อความ รูปภาพ หรือวิดีโอค่ะ ข้อ 4 ค่ะ มีกิจกรรมออนไลน์ร่วมกันค่ะ เช่น การดูหนังออนไลน์พร้อมๆกันนะคะ หรือการวิดีโอคอลหากันค่ะ ข้อ 5 ค่ะ หากคุณรู้สึกไม่มั่นคง ไม่แน่ใจ ให้คุณคุยอย่างตรงไปตรงมาเพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ ข้อ 6 ข้อสุดท้ายค่ะ ให้คุณเปลี่ยนมุมมองว่ามันเป็นโอกาสที่คุณจะเติบโตนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาตนเอง โดยที่ไม่ละเลยความรักที่เคยมีอยู่ค่ะ